สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะชวนมาทำสปาเกตตี้โบโลนีสกันนะคะ โอ้ดูนั่นสิเชฟของเราเซ็กซี่เหลือเกิน วัตถุดิบนะคะง่ายๆเลยก็คือ ของเราเนี่ยจะใช้แบบที่บ้านมีอะไรก็ จะเอามาใส่ ตอนนี้นะคะกำลังหั่นแครอทก็คือจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เด็กๆจะได้ทานกันได้ง่ายๆเนาะ วัตถุดิบวันนี้นะคะก็มีง่ายๆมากเลยนะคะมีซอสมะเขือเทศนะคะ เนื้อสัตว์นะคะตามใจชอบเลยเห็ดหอมหัวใหญ่แล้วก็แครอทนะคะเราจะใส่เนยลงไปในกระทะนะคะแล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ผัดให้จนมีกลิ่นหอมตีขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการใส่ตัวเนื้อสัตว์ลงไปเลยนะคะ ผัดจนมันสุก มาต่อกันด้วยการต้มเส้นสปาเกตตี้ค่ะ รอน้ำเดือดใส่เส้นเข้าไปนะ จับเวลา 7-8 นาทีค่ะ หลังจากที่เรา ผัดตัว เนื้อสัตว์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวแครอทลงไปนะคะ ผัดไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศตามลงไปเลย แล้วก็ตามลงไปด้วยเห็ดเลยนะคะ ผัดอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ผัดให้เห็ดสุกทุกอย่างเข้าเครื่องกันนะคะ
Ma, it's very dirty.
โอเคโอเค
Mommy, it's very dirty.
เครื่องปรุงเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ ใส่เกลือเข้าไปเท่านั้นเนาะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่แล้วก็ชิมรสชาติที่เราพอใจนะคะ
แล้วใช่ไหมน้องอ่ะ
บางคนอาจจะตัดด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ เราได้ทำตัวน้ำซอสนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอแค่เส้นสุกเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เส้นสุกเนี่ยเราก็มาจัดใส่จานได้เลย
โอเค
คนที่ทำ เนี่ยจะไม่ค่อยหิวสักเท่าไหร่นะคะ
It's for you and for น้อง
แต่คนรอเนี่ยเจ้าตัวเล็กเนี่ยหิวมากๆเลยค่ะ อยากจะกินอย่างเดียวเลย
โอเคนะ for น้อง โอเค
หลังจากที่เราตักเส้นใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำตัวซอสเนี่ยราดลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้สปาเกตตี้โบโลนีสหอมๆ
สปาเกตตี้หอมๆเลยอันนี้คนนี้เฝ้ารอแล้ว
ไว้กินเป็นมื้อเที่ยงวันนี้แล้วค่ะ
คนนี้เฝ้ารอแล้ว
เนี่ยเจ้าตัวเล็กรอมากๆเลย อยากกินมากๆเลย
ตลอด
ดูหน้าแบบเมื่อไหร่หนูจะได้กินสักที เมื่อไหร่หนูจะได้กินสักที
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา
<laughs> ทำหน้าแบบนั้นคือมันหอมหรือมันเหม็นนะลูก ต้องหอมสิ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ